สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการสุขสาธารณะนะคะซึ่งจะพบกันทาง เฟซบุ๊ก ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะพบกันทุกวันจันทร์นะคะเวลาโดยประมาณก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ เป็นที่รู้กันดีว่านะคะการดื่มน้ำมีประโยชน์มากมายค่ะทั้งช่วยในการทำงานของร่างกายบำรุงผิวพรรณลดน้ำหนักในปัจจุบันมีการเติมแร่ธาตุนะคะและวิตามินเข้าไปในน้ำดื่มเพื่อเพิ่มให้ได้ประโยชน์มากยิ่งขึ้น ซึ่งก็มีความเชื่อบางเรื่องเกี่ยวกับน้ำดื่มที่คุณอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่นะคะวันนี้รายการสุขสาธารณะจะพาไปดูความเชื่อเรื่องน้ำดื่มว่าจริงหรือไม่อย่างไรค่ะไปติดตามรับชมในรายการได้เลยค่ะ สาม ความเชื่อเรื่องน้ำดื่มจริงหรือไม่ ดื่มน้ำ อาร์ โอ ทำให้สุขภาพดี น้ำ อาร์ โอ หรือน้ำที่ผ่านการกรองด้วยระบบ Reverse Osmosis ดื่มได้แต่ไม่ควรดื่มติดต่อกันเป็นเวลานาน เนื่องจากไม่มีแร่ธาตุ ร่างกายอาจขาดแร่ธาตุที่จำเป็นได้ ไม่ทำให้สุขภาพดีกว่าดื่มน้ำปกติ ดื่มน้ำด่างป้องกันมะเร็งได้ น้ำด่างหรือน้ำอัลคาไลน์คือน้ำที่มีสภาพเป็นด่าง ค่าแสดงความเป็นกรดและเบสสูงกว่า เจ็ด ผลต่อร่างกายไม่ต่างจากน้ำปกติ จึงไม่จำเป็นต้องดื่ม ไม่สามารถป้องกันมะเร็งได้ ดื่มน้ำมนต์รักษาโรค น้ำมนต์มีหลายรูปแบบ ซึ่งมีอันตรายและไม่อันตราย ไม่ควรดื่มน้ำมนต์ เพราะอาจมีสารปนเปื้อน เช่น น้ำที่ตักมาจากแหล่งธรรมชาติ หรือน้ำที่ผสมน้ำตาเทียน ไม่ได้ช่วยลดโรค และควรคำนึงถึงความสะอาด นี่เป็นเพียงบางส่วนนะคะของประโยชน์ที่ได้จากน้ำดื่มเท่านั้นค่ะ ในเมื่อทราบกันอย่างนี้แล้วนะคะ คนที่อยากที่จะเริ่มดูแลสุขภาพให้ดีทั้งร่างกายจิตใจและผิวพรรณ การดื่มน้ำถือเป็นหัวใจสำคัญที่ทั้งง่ายสะดวกราคาไม่แพงนะคะ เพียงแค่ปรับพฤติกรรมการดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อยวันละแปดแก้ว แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการบำรุงร่างกายและดูแลสุขภาพไปในตัวค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันสุธิกาศรีประพันธ์และทีมงานขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ